สวัสดีครับพบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ โอ้ยร้อน วันนี้ก็ตามสัญญาครับกลับมาตรงหมายข้างบ้านเก่าเดี๋ยวผมจะถ่ายบ้านเก่าให้ดูด้วย ว่าผมอยู่ที่นี่อยู่บ้านเก่ามาสามสิบปี แล้วก็ออกจากบ้านเก่ามาแล้วเจ็ดปี ก็ประมาณ ตอนนั้นแหละ ก็ผมอยู่มาตั้งแต่เกิด เป็นหมายแม่น้ำท่าจีนผมตกปลาทุกวันนะเมื่อก่อนแต่ยังไม่ได้ทำคลิป เมื่อก่อนยังไม่ไม่ไม่ได้ รู้จัก ไอ้พวกการทำ YouTube หรืออะไรเลย ก็เลยตกไปเฉย ครึ่งวันผมก็ได้ห้าหกโลแล้วปลากระมังปลาตะโกก ปลาพรม ปลากา แล้วแต่มันจะเข้า เออมาหมายนี้ไม่มีร่มเลยนะครับ ไม่มีร่มเลย แล้วน้ำขึ้นด้วยตอนนี้ โอ้แดดทั้งนั้นเลยเดี๋ยวดูหมายรอบๆก่อนอาจจะสวนแสงบ้างนะครับเพราะว่าอาทิตย์มันขึ้นฝั่งนู้น นี่บ้านเก่าผม นะ บ้านเก่าผมเอง เนี่ยเมื่อก่อนผมมาตก ตรงนี้ทุกวันเลยตั้งแต่เด็กแล้ว ผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดยันผมอายุสามสิบผมถึงออกไปจากที่นี่ นี่ครับแม่น้ำท่าจีน สวนแสงแดดหน่อยนะครับ เนี่ยเบ็ดลงสามคันพอเอาเอาเข้ามายาก <coughs> อภัยครับ <coughs> แหม่เสียดายสว่ากรเนี่ยถ้าไม่มีนะจะมีพื้นที่ตีตรงนี้อีกด้วย อันนี้น้ำก็แห้ง เนี่ยเดินเลาะเข้ามาเนี่ย รถผมจอดไปข้างหน้านู่น ส่วนฝั่งนี้เป็นโรงสีสหชัยครับ เมื่อก่อนมันก็เป็นสังกะสีหมดเลยนะเมื่อก่อน <coughs> ก่อนอันนี้ เราไม่เอาดีกว่าไม่ต้องไปอธิบายบ้านของเขาอันนี้เป็นของลูกเจ้าของเก่าผุหมดแล้วคงไม่มีใครอยู่แล้วแหละ เมื่อก่อนผมว่ายน้ำข้ามฝั่งเนี่ยประจำ เห็นเนี่ยก็กว้างอยู่นะ น้ำข้างๆจะไหลแรงตรงกลางจะไม่ค่อยไหล น้ำจะไหลข้างสองข้างเลย และตอนนี้สวะหรือว่าผักตบชวาพัดไปทางโน้นคือน้ำขึ้น ถ้าไปนี้คือน้ำลงแต่ตอนนี้น้ำขึ้น น้ำขึ้นปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ และอีกอย่างพอน้ำขึ้นปุ๊บเดี๋ยวตีไปสายเอ็นมันจะเข้านี่หมดเลย ผมต้องตีใกล้หน่อย เพราะหมายเนี้ยตีไกลก็ไม่ไม่ค่อยได้ตัวต้องตีใกล้ๆตีตามร่องน้ำอ่ะ เนี่ยเมื่อก่อนผมก็มานั่งกินเหล้ากินยาอะไรกับเพื่อนกับฝูงตรงนี้นะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว ลูกบ้านฝั่งนู้นเขาย้ายมาอยู่นี่ อ่ะตามรับชมครับว่าจะได้ตัวไหม ผมลืมบอกไป ลำจะเป็นลำเก่าของงวดที่แล้วนะครับ คือตกแม่น้ำ ลำเก่าที่เนี่ยจริงๆก็กินนะ แต่สมัยนี้ผมไม่รู้ไม่ได้มาตกเจ็ดปีแล้ว ออกจากที่นี่มาเจ็ดปีนะไม่ได้ตกเลย จนผมอายุสามเจ็ดแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวดูกัน ว่าลำเก่าที่เหลือจากงวดที่แล้วถ้าไม่กินยังไงในกระสอบนี้ก็มี ทั้งลำทั้งขนมปังทั้ง เชื้อเล็กๆน้อยๆ แต่ลำบากมากเลยมันเข้าไปในกอผักตบหมดเลย โอ้โหเจอพระอาทิตย์สองดวง ข้างบนดวงในน้ำดวง เรามาลุ้นกันครับแต่หลักๆเลยตรงแถวนี้เป็นปลากระมัง รับแขก แต่ไม่รู้สมัยนี้มันจะเป็นยังไง ถ้าตกตรงสะพานน่าจะกินดีมากเลย แล้วผมรู้ตำแหน่งด้วยตรงสะพานตกตรงไหนกินกินดีโยนใกล้โยนไกล แต่ตรงนี้ธรรมดาผมไม่ค่อยมาตก เพราะส่วนมากผมจะตกสะพานมากกว่าตรงนี้มันรกมาก่อน ก่อนตรงนี้มันจะเป็นรั้วรั้วกั้นไว้ ตามดูนะครับว่าจะมีผลงานไหมจะมาแค่สองชั่วโมงครับ เดี๋ยวต้องกลับแล้ว ดูสองชั่วโมงจะได้สักกี่แต้มครับ ตอนนี้ผักตบชวากวนมากเลยเข้ามาอัดข้างในเต็มเลยเนี่ย โอ้โหตายนานๆจะมาตกที่นี่ที มาแล้วเจอแบบนี้โอ้ยเซ็งเลย แล้วน้ำขึ้นปลาไม่ค่อยกินหรอกถ้าน้ำลงอะกินดีที่นี่นะ ก็ดูสภาพสิโหตายแล้ว จะตกได้แต่กินน้ำเนี่ย แล้วมากันเต็มเลยทยอยมา แล้วร่มก็ไม่มีเดี๋ยวกล้องก็ดับอีกโอ้ ตากแดด ดูต่อเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาคันนึงเห็นคันนั้นมันหย่อน ไม่รู้มันติดปลาหรือมันติดอะไร จะติดสวะติดแน่ ไม่รู้ว่าจะตกได้นานหรือเปล่านะ โอ้โหผักตบกวนน่าดูเลย จนไม่มีที่จะโยนแล้วเนี่ย มีการตอดเล็กน้อย แต่สายเอ็นเข้าไปในผักตบหมดเลย แล้วก็สว่างก็มาปิดอีกทีหนึ่ง ดูมากันเต็มเลย นี่นะ แล้วมาแต่ฝั่งนี้ด้วยนะ ฝั่งนู้นโล่งเชียว เดี๋ยวเอาคันเล็กขึ้นมาก่อนเหมือนมีตอดอยู่ทีสองทีไม่รู้ติดหรือเปล่าหรือว่าหลุดไปแล้ว หรือว่าตอดลำเล่นก็ไม่รู้ มาแล้วครับแต้มแรกปลาหางแดง เดี๋ยวผมบังแดดก่อน ไซส์ ใช้ได้อยู่ครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ใช้ได้อยู่ประมาณสามนิ้วครึ่งเกือบเกือบสี่สามนิ้วครึ่งนั่นแหละ ตามดูมาต่อครับกับอุปสรรคผักตบชวา คลิปนี้ไม่มั่นใจว่าจะตกได้นานหรือเปล่านะครับ พอดีแดดก็ส่อง กล้องก็จะดับ ไอ้ผักตบชวาก็กวน ถ้าน้ำลงอ่ะไอ้ผักตบชวาฝั่งเนี้ยมันจะบัง ผักตบชวาที่ลอยน้ำอ่ะน่าจะดีกว่านี้เยอะ แต่ ตอนนี้มันพัดมาทางนี้ไงมันเข้ามาอัดอยู่แถบนี้ เอ้ยมาผิดจังหวะ ถ้าเป็นจังหวะน้ำลงจะดีมากเลย แต่ก็ได้ไปแล้วแต้มหนึ่ง มันมีตอดอยู่นะแต่ โอ้โห เนี่ยเบ็ดผมอยู่ในผักตบชวาคันหนึ่งเข้าไปอัดกันอยู่นะ พอขึ้นมาติดแน่เลยอย่ามากันอีกแล้ว โอ้ย เหนื่อยกับผักตบชวา ถ้าปลากินจัดก็ว่าไปอย่าง ส่วนมากปลาที่นี่จะกินน้ำลง น้ำขึ้นกินอยู่แต่น้อยตัว มาผิดจังหวะจริงๆ เราไม่รู้ว่าทนดูอีกสักชั่วโมงนึง ถ้าไม่ได้ยังไงก็ ลงคลิปสั้นๆเลยแล้วกันสักห้านาทีหกนาที เดี๋ยวผมไปจัดการผักตบชวาก่อนครับ เรียบร้อย ผักตบชวาปิดรูมิดเลย ไม่มีที่ตีเลยเบ็ด กอใหญ่กำลังจะลอยมาอีก เออจะได้ตกไหมเนี่ย ยืนตากแดดอยู่เนี่ย ตอนแล้วมีตอนแล้ว มาแล้วครับแต้มที่สองขยงใบข้าว สายสวยอยู่ครับ หาช่องโยนจนได้ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อใหม่แล้วเหยื่อเก่าหมดแล้ว ดูว่าเหลือเวลาอีกไม่มาก ตอนนี้ผักตบชวาก็น้อยลงแล้วแต่ยังมาอัดอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ยอมมันไม่ยอมไป ตามมาต่อครับ ปลากระมังไซส์สวยตัวครับกินไม่รู้เรื่องเลยว่าจะเก็บมาเปลี่ยนเหยื่อ ไซส์สวยตัวครับ ตามดูต่ออีกครึ่งชั่วโมง ว่าจะมีแต้มเพิ่มไหม ตอนนี้ก็เริ่มโล่งโล่งแล้วผักตบชวา ลมมาแทนทีนี้ ตามมาต่อครับผม หลุดไปแล้วครับ สังขวาส ติดผักตบชวา เดี๋ยวผมโยนอีกไม้หนึ่ง ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ คลิปนี้ก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยได้สามแต้มสามตัว นี่ขนาดมาแม่น้ำแล้วเนี่ย ก็ยังได้แค่สามตัว มีเวลาอยู่สองชั่วโมงแต่ดันไป ติดผักตบชวาซะเกือบชั่วโมงเลยเลยมีเวลาตกแค่นิดเดียว แล้วมันเป็นช่วงน้ำขึ้นด้วยถ้าน้ำลงปลาจะเข้าดีกว่านี้ และอย่างไม่มีร่มเลย กล้องก็จะดับให้ได้เลย ตากแดดอยู่ตลอด วันนี้ก็ได้มาแค่นี้ครับจากสมัยก่อนที่ผมเคยอยู่ ปลากินดีนะจะน้ำขึ้นน้ำลงแต่น้ำลงจะกินดีกว่าน้ำขึ้น เดี๋ยวปลาสมัยนี้รู้เยอะแล้ว นั่นแม่น้ำยังไม่ค่อยกินเลย อย่างเมื่อก่อนแม่น้ำปลาชุมจะตายเพราะมันติดลงสี ปลาชุมมากเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้รู้เยอะแล้วไม่ค่อยกินเบ็ด ปลาแม่น้ำก็ยังหายากเลย แต่ตามคลองเนี่ยถ้าได้ก็ถือว่าโหถือว่าดีแล้วเลย เพราะขนาดแม่น้ำเนี่ยผมตกสองชั่วโมงเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย สองชั่วโมงนี่ผมได้เพียบเลย ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าโล นี่สองชั่วโมงได้สามตัว ในตัวที่หลุดไม่นับ ได้เวลากลับบ้านแล้วผม อย่างนั้นนะแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ และคลิปหน้าผมจะไปไหนคอยติดตามผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าเจอกันครับผม